สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาแต่งกิ่งเบซิลเนาะหรือว่าโหระพาอิตาลีนั่นเนาะพี่น้องเนาะสิพามาแต่งกิ่งแต่งตัดดอกมันถิ่มเนาะพี่น้องเห็นบ่มันสิ เริ่มมีดอกเนาะพี่น้องมันสิเริ่มมีดอกคันมีดอกก็แสดงว่าถ้าเฮาบ่ตัดถิ่มคือต้นเขาก็สิเริ่ม โทรมไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นแล้วสาวบัวก็สิมาตัดแต่งเนาะพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องมาตัดแต่งแล้วก็สิมาแนะนำ วิธีการตัดแต่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮามีวิธีการตัดแต่งแบบใดตัดจังใดจังซี่นะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ก็สิมาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ เนาะพี่น้อง อันนี้นี่คือ โหระพากะเพรานี่คือวิธีการตัดแต่งคือกันเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตว่าเวลาเขาออกดอกนี่คือเฮาพยายามอย่าให้เขามีดอกเนาะพี่น้อง ถ้าเริ่มเห็นดอกปุ๊บเราต้องเริ่มตัดถิ่มเรื่อยๆเนาะคันบ่ซั้นเลย มันก็สิโทรมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องมันสิโทรมไวแต่ว่าถ้าเราตัดแต่งไป เรื่อยๆนี่เนาะพี่น้องเขาก็สิแตกกิ่งแตกแขนงออกมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องนี่ ไอ้ส่วนที่เราตัดเราก็สามารถนำไปปรุงอาหารเนาะพี่น้องเนาะ สามารถนำไปปรุงอาหารอิหยังต่างๆได้ เราก็สิตัดออกเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นวิธีการเก็บรักษาให้แบบว่าได้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะให้เขาอยู่กับเราไปแบบ ยาวๆเนาะแต่ว่าถ้าเขาเริ่ม มีดอกมีหยังคันเราบ่ตัดบ่แต่งกะเขาก็สิโทรมเร็วเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเขาก็สิอายุสั้นลงนั่นเองเนาะพี่น้อง นี่เราตัดถิ่มไปเลยเนาะพี่น้องบ่ต้องไปเสียดายเพราะว่าเราตัดออกแล้วมันก็ แตกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเนาะพี่น้อง ชีวิตประจำวันของสาวบัวก็ อยู่จั่งซี้แหละพี่น้องอยู่กับพืชผัก ดูแลนั่นดูแลนี่ไปเนาะพี่น้องเนาะซ้ำค่ำซ้ำมืด ยามเว้นก็เป็นชาวสวนพี่น้อง ยามกลางเว็นนี่เป็นชาวสวนยามกลางคืนนี่เป็นยูทูบเบอร์พี่น้องจ๋า <laughs> แต่ว่ามันก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะมีความสุขในสิ่งที่เฮามักเฮา ใฝ่ฝันว่าอยากเฮ็ดมันหั้นนะพี่น้องเนาะคืองานสวน ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สาวบัวมักเนาะสาวบัวมักแล้วก็ อยากเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็อาชีพ YouTube ถามว่า เฮ็ดแล้วมันมีผลดีแนวใดต่อเราก็คือมีผลดีว่า เราเฮ็ดแล้วเรามีความสุขหั้นนะสนุกสนานได้รู้จักหมู่เพื่อนได้รู้จัก พี่น้องหลายๆคนเนาะผ่านโลกโซเชียลก็ถือว่า เขาเอิ้นว่าเป็นกำไรชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ คนเราอะบ่ต้องอิหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะกินให้อิ่มนอนให้หลับมีความสุขในสิ่งที่เราเฮ็ดในสิ่งที่เราทำส่ำนั้นก็มีความสุขแล้ว ในเมื่อว่าเราเลือกเกิดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเราก็เอาเท่าที่เราเฮ็ดได้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะชีวิตประจำวันเฮ็ดจั่งใดให้มันมีความสุขเราก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง ชีวิตของสาวลาวบ่าวแถงเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละ แต่ละมื้อก็อยู่กับพืชผัก อยู่กับหยังนี่แหละ สลับสับเปลี่ยนกันไป แต่ละมื้อก็สิหน้าที่ก็สิแตกต่างกันไปเนาะ คือสาวบัวเคยเว้าให้ฟัง มื้อนี้เฮ็ดอย่างหนึ่ง มื้อหน้าเฮ็ดอย่างหนึ่งจั่งซี้ มันก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีความสุขไปแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คืออาชีพเกษตรกรนี่ถามว่าทุกข์บ่ ลำบากบ่ ลำบาก แต่ว่าเฮาเลือกที่สิลำบากกับสิ่งสิ่งนี้เพื่อว่าความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือพืชผักที่สาวบัวปลูกก็คือเป็นพืชผักที่ปลอดสารเนาะ ถึงแม้นว่ามันสิลำบากแหน่ แต่ว่ามันก็เป็นอาชีพที่อิสระ และก็เป็นอาชีพที่มั่นคงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปรังเกียจเด้อพี่น้อง เห็นว่าตากแดดตากฝนก็ แต่ว่าเฮาก็บ่แม่นว่าเฮาสิลำบากขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ลำบากเป็นบางชั่วครั้งชั่วคราวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าในที่สุดแล้วก็ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุขก็ถือว่าเฮาก็บ่ได้ลำบากเนาะพี่น้อง ในสิ่งที่เฮาเฮ็ด ในสิ่งที่เฮาทำเนาะ นี่ล่ะ สิมาตัดแต่งออกเนาะพี่น้องเนาะ ตัดแต่งออก ส่วนใดที่มันมีดอกเฮาก็ตัดออกให้เบิดเลยเนาะ ในส่วนที่เฮาตัดไปเฮาก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้เลยเนาะพี่น้อง อันใบอันนี้ คันแม่นว่าสาวบัวเดาบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ อันที่เขาเจ้าใส่ในแกงหอยน่ะแหมพี่น้อง นี่ ใส่ในแกงขั่วหอยขมนั่น คิดว่าแม่นใบอันนี้เนาะ ใบมันหอมๆ ว่าน่าสิแม่นเนาะ นี่แหละ ก็คือวิธีการก็ง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮาตัดดอกมันออกเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนใดที่มันเริ่มมีดอกคือเฮาตัดถิ่มเบิดเลยเนาะพี่น้อง ตัดถิ่มเบิดเลยไอ้ส่วนที่มีดอก เพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปเสียดายหรือว่าอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเริ่มมีดอกเฮาตัดถิ่มไปได้เลย เพราะว่าในเมื่อว่าเฮาตัดเขาออกมาแล้ว กิ่งใหม่เขาย่อมแตกออกมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นวิธีการง่ายๆ ที่สาวบัวได้มานำเสนอในมื้อนี้เนาะพี่น้อง หวังว่าหลายๆ คนก็คงสิถืกอกถืกใจแล้วก็บ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้สาวบัวก็สิขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเด้อพี่น้องเนาะ มื้อหน้าจั่งมาพบมาพ้อกันใหม่ จั่งใดก็ฝากไว้นำเนาะ สำหรับช่องสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่น ฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอบุญขอบคุณหลายๆ เนาะพี่น้อง